ร้านมีอาหารตามสั่งครับนี่ครับ <coughs> อยู่คุ้มหนองแวงครับ <coughs> ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับคุ้มหนองแวงหมู่สี่ครับนี่ครับบรรยากาศ
ยายนีค่ะ
นี่ครับ ร้านยายมี่ครับนี่ครับ
ยายนียายนียายนีแซ่บเวอร์
เอ่อยายยายยายนี่เห็นว่ายาย
ครับผมยายนีแซ่บเวอร์ค่ะ
อ๋อยายนี่ ยายนี่แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ครับนี่บรรยากาศหน้าร้านครับนี่อยู่บ้านเพิ่นร่มรื่นดีครับอยู่ ใน ในในเฮียนเลยครับเปิดในในเฮียนในบริเวณเฮียนเพิ่นเลยครับนี่
นั่งได้กินได้ ห่อกลับบ้านได้
นี่ครับ ครับนั่งกินอยู่ร้านก็ได้เอาห่อกลับบ้านก็ได้ครับนี่ครับบรรยากาศนี่หน้าบ้านเราบรรยากาศหน้าร้าน นี่ครับคุ้มหนองแวงหมู่สี่ครับตำบลโคกพระครับ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ <laughs> บรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวครับมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะครับอาหารตามสั่งก็มีครับ นี่ครับร้านยายนี่แซ่บเวอร์ครับนี่ นี่เบอร์โทรครับ ยินดีได้รับส่งกันนี่มันวันที่ได้เนาะ
ครับครับรับทรงอยู่ค่ะ
รับส่งพร้อมครับรับส่งของกล้องน้ำครับนี่เบอร์โทรเพิ่นครับ นี่แล้วนี่มีหอดส้มตำอาหารตามสั่งก็มี มันเปิดซุมื้อครับนี่บ่เว้นวันหยุดราชการเนาะแม่นบ่ยาย
ครับครับครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
พี่มาเมืองพี่หมอก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อเปื่อยมี
เออ นี่ครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิ อ่า กับพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในบ้านครับเพิ่นครับ บรรยากาศในบ้านเพิ่น โอ้ต้นบักนาวหลายหลายเลยพ่อแม่พี่น้องครับ เออว่าดิ ขอเราจักสามสี่หน่วยอยู่
ปลูกบักนาวไว้พ่อปลูกบักนาวไว้ใส่ อ้อมมันของ
<laughs> เออ ต้นบักนาวหลายขนาดครับเพิ่นปลูกครับมีบักนาวครับ บริเวณเฮียนเพิ่น โอ้ยปวดแล้วดกขนาดเลยบักนาวเต็มเลยพุ่นนะ เต็มต้นเลย ที่ครับหม่องนึงก็แม่นครับต้นบักนาว นี่ครับ บักนาวโอ้หลายหลาย ดกเต็มต้นอยู่ ซุ่มหน่วยก็รอแค่แหลงกำลังออกกำลังสิหน่วยใหญ่ นี่ครับ ต้นบักนาว นี่ละบริเวณก็เลย บ้านเพิ่นกับบ้านสองชั้นละครับนี่นี่ เปิดร้านอาหารอยู่บริเวณ ภายใน บ้านเจ้าของ
บ้านนี่ล่ะ นี่ล่ะ
เปิด
พวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพวกหมูหมูกรอบหยังตามสั่งรับเฮ็ดข้าวกล้องพร้อมครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยว อืม ครับเออบอก
อาหารเราก็ผูกโตด้วย
ครับเออบอกท่านผู้ชมเลยย่ายอัน
ครับ
เนาะ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคนจะตั้ง
ครับครับครับนี่ล่ะร้านเจนี่แซ่บเวอร์ค่ะร้านเจนี่แซ่บเวอร์คุ้มหนองแวงนี่ล่ะผูกปิ่นโตก็ได้เด้อนี่ผู้ใด
ครับเออ ครับ
เฮ็ดผูกปิ่นโตข้าวกล้องเฮ็ดรับเบิดห่อข้าวต้มจ้า
ครับอันนี้เสียหยังกับย่ายเนี่ยนี่
กะเพราเฮ็ดกะเพราให้บ่ผู้บ่มีแขวเพิ่นผูกปิ่นโตเป็นรายเดือนครับ
โอ้ กะเพราเด้อโอ้
กะเพราหมูสับไม่เผ็ด
อ๋อกะเพราบ่
คนไม่มีฟันต้องกินกะเพราหมูสับ
ครับอ๋อครับ
ไม่เผ็ดผูกปิ่นโตให้เป็นรายเดือน
ครับโอ้
รายอาทิตย์
ครับโอ้
เราไปเปลี่ยนปิ่นโตให้ทุกวัน
ครับ โอ้
มีข้าวมีอาหารมีผลไม้
ครับผมอืม
ไม่ต้องทำเองสนใจก็สั่งมามีพวกไอ้นั่นอาหารสดที่อย่างหนึ่งเขาก็
ครับ เออ ครับ
สั่งไปตามสั่งที่เขาอยากกินนั่นละ
ครับเออ
สุกี้ซุกเกอร์
ครับอืม
อันนี้เพิ่นผูกเป็นรายเดือน
ครับ อืม
นี่แหละกับบรรยากาศกับบ้านๆเฮานี่แหละแบบว่ากันเองเลย
ครับ
มาถึงกับน้ำบริการฟรีค่ะ
ครับ เออ
กะเพราผูกปิ่นโตให้เพิ่น
บริการ ครับอืม
ผูกปิ่นโต
มื้อนี้สิ มื้อนี้สิมีคนไปวัดบ่ยาย
บ่เพิ่นผูกปิ่นโตครับปิ่นโตบ้านบ้าน
อ๋อผมตัว อ๋อ
บ้านพุ่นไปส่งไปตามบ้านจ้า
อ๋อครับโอ้ที่
ตามบ้านเพิ่นผูกปิ่นโตเป็นรายเดือนจ้า
อ๋อที่โอ
ผูกอาหารปิ่นโตค่ะ
้ อ๋อครับโอ้ นี่นะครับมีฮอดหม้องนั่งเอ่อข้างหน้าไผ่หญ้าครับต้องนั่งกินได้เลย เพิ่นร่มรื่นดีครับหน้าบ้านเราเราก็เปิดอยู่เนาะ
แม่หน้าบ้าน
บริเวณบ้าน แถวหน้าบ้าน
มีหน้าใต้ต้นลำไยครับ
ใต้ต้นลำไยเอ้ย
ปลูกลำไยเดี๋ยวบักลำไยปีนี้ดกคักมากินเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับเออ
อันนี้ผูกปิ่นโตเพิ่นผูกปิ่นโตมีข้าวมี
ครับเออ
อาหารมีผลไม้จ้า
ครับอืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
ครับ
แล้วก็
นี่นะครับ
ฟรีผักค่ะ
อืมก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อยฟรีผักเพิ่นเพิ่นว่าครับ อืมครับแม่ค้าผู้เพิ่นเฮ็ดก็ได้ <laughs>
อันนี้บางบาง บางที่ก็ผลไม้ประจำบ้านมีกล้วยให้กินฟรีพร้อม
ครับ ครับอืม
อันนี้ผูกปิ่นโตให้เพิ่น
ครับ
ผลไม้
ครับ
ผลไม้ข้าวอาหาร
ครับ อืม
ผูกปิ่นโตเพิ่นไอ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นลูกเพิ่นเลยผูกปิ่นโตให้แม่เขา
ครับ
คนป่วยคนแก่อยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล
อ๋อ ครับ อืม ครับครับ
ลูกหลานเขาก็ มีเงินก็สั่งมา
ครับ
เราทำไปส่ง
ครับ อืม
มีอาหารตามสั่งทุกอย่างนี่แหละรายการเนี่ย
ครับอืมครับเรื่องรายการนี่
อืม ครับผม
นี่ครับรายการครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ มีข้าวผัดครับพุ่นน่ะ
สุกกสุกี้อิหยังก็มี
ครับโอ้
ที่นี่เราทำน้ำจิ้มเองนะจ๊ะสุกี้
อ๋อเทศน้ำจิ้มอย่างไรวะยายสุกี้นี่
แมนเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เจ้าซิมเบิงเหมือนผู้ใดอยู่ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้าน
โอ้ดี โอ้แต่ก่อนอยู่กรุงเทพฯมันเถอะ
นะครับแต่ก่อนขายอยู่บางแคครับ
โอ้ขายอยู่บางแคมันนั่นติโอ้
ซีคอนบางแคครับผม
โอ้
ขายอยู่หลายสิบปี
ครับ
กลับคืนถิ่นมา
ครับ อ๋อ
ยายเพิ่นเสียแล้วก็บ่มีผู้ใดดูแลแล้วก็ เศรษฐกิจบ่ดีโควิดทั้งกลับมาอยู่บ้านเฮา
อืม ก็เลยกลับมาอยู่บ้านบ้านครับครับ
ครับผมพอดีมีอาชีพติดโตมากก็เลย
ครับ
ค้าขายมักอยู่
ครับอืม
นี่แหละไปส่งเขารับผูกปิ่นโต
ครับ
โอ้
อืม <chuckles>
น้ำแข็งใสก็มีฮ้อนๆสนใจมาได้
ครับ
เริ่มต้นที่สิบยี่สิบบาท
ครับผม
นี่กับเนี่ยผูปินโตเนี่ยเพิ่นแล้วก็แล้วแต่สิสั่งอาหารอีหยังเพิ่นสั่งซ้ำนี่เฮาก็ไปส่ง
อ๋อ ครับอ๋ออันนี้เปิดมาหลายเดือนไปยายเปิดอยู่นี่
เปิดอยู่นี่มาเป็นไอปีกว่าแล้วจ้ะ
อ๋อปีกว่าแล้วโอ้แสดงว่าโดนเติบตัวนี้
จ้ะ ครับผม
อืม
นี่แหละมานั่งน้ำจิ้มสุกี้เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเอง
ครับอืม
มีผักของเรามีผักเอง
นี่ครับน้ำจิ้มสุกี้ครับอู้ปาดเฮ็ดเอาเองเลยบ่ได้ยายบ่ต้องไปซื้อยากเนาะ
นี่ บ่จะซื้อมันบ่มันบ่แซ่บ
แม่นสู้เฮ็ดเอาเองบ่ได้ครับผม
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ไอ้
ครับครับ
หนุ่มกาฬสินธุ์ซิมเบิง
ครับผมครับมื้อนี้
ครับผมสุกี้
มีโอกาสได้แวะมาซื้อกินนำเพิ่นก็ดีอยู่
ครับมีโอกาสกะ ครับ
ผมก็เพิ่งสิเคยมาแหละ <chuckles>
คนเฮาถ้ามันดวงมันสิรู้จักกันมันก็ต้องมาล่ะ
ครับแม่นครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะทำสุกี้ให้บ่าวกาฬสินธุ์ชิมเด้อ
ครับครับผม
น้ำจิ้มของเราทำเองมีละมีวัตถุดิบมีหมูมีเห็ดฟางมีกุ้งมีนี่ล่ะ
ครับอ๋อวัตถุดิบ
ครับผม
เอ อหลายเนาะหลายอย่างครับโอ้
เลิศเลิศเลิศปุ่นเห็ดฟางจะต้มยำต้มน้ำข้นน้ำใส
โอ้ <chuckles> อุปกรณ์ครบเลยแช่แข็งเลยลงทุนหลายตัวนี้ <chuckles>
โอ้ยแต่ละมือหลายอยู่
บ่ธรรมดาตัวนี้ <chuckles>
ครับ
พู้นนะครับปลาหมึกพวกหยังเพิ่นทั้งกุ้งทั้งหยังแช่ไว้เต็มเลย <chuckles> โอ้ทั้งลูกชิ้นทั้งหยังป๊าด
เฮาเฮาก็ส่งไปตามหน่วยงานเทศบาลแน่นั่นแน่ตามบ้านแน่
บ่ครับ
ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นสั่งกินเฮาบ่ต้อง
อ๋อ ครับ
ไปมีแอนก็มีมีแก็บมารับก็มีส่งเองก็มี
ครับโอ้ <chuckles> ปานนั้นเลยติยาย <chuckles>
แม่นอย่างมื้อบ่ได้มื้อมึงก็ถ้ามื้อใดทะลุเป้าก็สองสามพันพู้นแหม
ครับอืม
เพราะว่าถ้ามื้อใดเป็นกับข้าวนี่มันจะโอเคกว่า
ครับครับอืม
นี่เฮาก็ไปส่งปิ่นโตเพิ่น
ครับโอ
เก็บเป็นรายเดือน
้ ครับเก็บเป็นรายเดือนก็ได้อืม
แมน สิบห้าวันก็ได้แล้วนี่หมูกรอบเราต้มไว้เป็นน้ำซุปด้วย
โอ
กับข้าวฟรี้น้ำซุป
ครับ
นี่จะทำซุกี้ให้บ่าวกาฬสินธุ์คิดซิมเบิงว่าน้ำจิ้มอันนี้เนื้อตุ๋นปากน้ำวัวครับ
ครับ ครับโอ้โฮ
สูตรเด็ดอยู่นี่
อ๋อเป็นจั่งซั้นเนาะ
แมนของแซ่บ
ป๊าดโถแต่ว่าร้านเลานี่ว่ามันบ่ผิดหวังเดะผมมากินเบิ่งนี่แซ่บอีหลีเด้อนี่ผัดคะน้าหมูกรอบเคยมากินร้านเลาอยู่เดะครับ
รสชาติกรุงเทพครับแต่บ้านบรรยากาศบ้านเรา
ครับเอออา
สุกี้เดี๋ยวจะทำสุกี้ให้บ่าวกาฬสินธุ์กิน
ครับ
สุกี้ทะเล
สุกี้ทะเล
วัตถุดิบของเราก็มีนู่นกุ้งปลาหมึก
ครับ ครับ <chuckles> เอาละ
ขอบคุณที่มาสนับสนุน
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะจ๊ะ
ครับ ครับแวะได้ครับผู้ใดผ่านมาทางคุ้มหนองแวงหมู่สี่
ครับ
ตำบลโคกพระในอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนี่แวะมาครับมากินลองเบิ่งครับจังได๋ก็บ่ผิดหวังแซ่บอีหลี อันนี้มี <coughs> ลูกสะใภ้เพิ่นมาเฮ็ด นั่นเฮ็ดให้กินนำ
ก่อนเราอยู่กรุงเทพตอนนี้เราย้ายกลับมาอยู่บ้านแล้วครับ
อันคือจั่งผมถ่ายเบิ่งมีหยังกี้แล้วเพิ่นเฮ็ดประจำเฮ็ดอาหารตามสั่งนี่มีเพิ่นก็มีมือซอยเพิ่นอยู่เด้ครับอยู่นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
เนาะยายเนาะยายก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวตลอด
ครับ ครับมีมีคนส่งครับ
เออ
เนี่ยน้ำจิ้มของเราเนี่ยรับรองแซ่บเวอร์
ครับครับ ครับ
มาตรฐาน
ครับ นี่ล่ะเออ อืม
ค่ะเป็นผู้ใดจะมาอย่างค่ะกรุณาโทรมาก่อนเพราะว่าถ้าเที่ยงมันบ่แน่อาจจะมีคิวเหมือนไม่มีคนแต่เราไปส่งที่
แม่น แม่นแต่ส่วนมากช่วงเที่ยงนี่คนหลาย
ครับไปส่งในเทศบาลโรงพยาบาลแน่อำเภอแน่จ้ะ
เออ แม่นครับโอ้แสดงว่าร้านยายนี่คนรู้จักหลายแล้วนี่
แมนแย่นี่นี่แซ่บเวอร์
ครับอืมใส่
ขาดทุนไม่ว่าขายหน้าไม่ได้
ครับ ใส่เส้นเข้าไปแล้วครับนี่
ครับผมใส่เส้นเข้าไปใส่ไข่เข้าไป
ครับใส่ไข่เข้าไป
เนี่ยหม้อนี้สุกี้ทะเลนี่สี่สิบบาทค่ะ
ครับโอ้
ถ้าหมูธรรมดาก็สามสิบห้าไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
ครับผม
คุณภาพครับถ้วย
อืม อืมแน่นอนเลย อืมอืม อืม เบิ่งโลดว่าได้ยายใช่ปะ
อืมแซ่บปะครับ
นี่ก็ครั้งแรกที่เคยกินสุกี้ร้านยายแหละ
อืม อืมนี่ละ
ส่วนมากก็มากินแต่ผัดคะน้าหมูกรอบ
เออนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผัด ผัดคะน้าหมูกรอบนี่แซ่บอีหลี <coughs> ยอมรับเลย โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
สุกี้ทะเลชามนี้สี่สิบบาทค่ะ
เออสุ โอ้คุ้มค่าเลยครับ
กุ้งเป็นกุ้งค่ะ
ได้หลายเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้คุ้มค่าขนาดเลย โอ้
นี่หมองนั่งปะยกไปเสิร์ฟ
ครับผมครับผม
ครับ
อืมครับผมสุกี้
สุกี้ทะเลจ้าสุกี้รวมก็มีสุกี้หมูก็มีค่ะ
สุกี้ทะเลครับ
ขาอยู่นั่นล่ะ
อืม แซ่บอีหลีครับผม ของแท้เลย อืมจิ้มครับ ครับ
กินกิน
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวย้ายไปส่งปิโตกันนะ
ครับครับครับ
เพิ่นรอเก้าโมงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวมา
ครับครับ
กินเลย
ครับ
การันตีรีวิวไปเลยว่ารสชาติเป็นไหน
อืม
อร่อยจริงไม่จกตา
แซ่บอีก แล้วเราเทน้ำจิ้มผสมไป แบบนี้ กินร้านอาหารตามสั่งครั้งแรกก็กินสุกี้ มีโอกาสมาซื้อกินน้ำเพิ่นครับ บ่ค่อยได้มากินปานใดเลยอำเภอกันทรวิชัยอาหารตามสั่ง ก็ส่วนมากกินแถวๆอำเภอยางตลาดครับ <laughs> บ่ค่อยได้มานี่อีหลี สดกินร้อนๆพอดียามมื้อช่วงมื้อเช้าพอดีครับ อืม พอซื้ออยู่ครับคุ้มอยู่สี่สิบบาทก็เลย <coughs> ได้หลายอยู่ครับสุกี้ อยู่บ้านอยู่ทุ่งนามัน <laughs> บ่ทันได้เคยได้กินจักเทื่อ แต่แจ่วฮ้อนก็บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อ
นี่เพิ่นผูกเป็นโตย่ามมันนั่นเฮาก็เอาไปเปลี่ยนให้เพิ่น
ครับ ครับ
เปลี่ยนให้เพิ่น
ครับผม
สั่งกับข้าวเป็นหม้อก็ได้แล้วแต่สิมักหยัง อาหารสั่งแกงไทยแกงลาว
ครับ มื้อนี้นี่อิหยังกันยายข้าวต้มบ่หรือแหนมน่ะ
ข้าวต้มข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้ม
แม่เพิ่นสั่งพิเศษ
อืม
รับเฮ็ดรับตำตามสั่งข้าวต้มใส่กล้วยใส่หยังสิไหม อันนี้เพิ่นจะเอาไปเกาหลี
อืม อืม
จักหน่อยเพิ่นจังสิมาเอา เพิ่นสั่งห้าสิบชิ้น
บางคนก็มาใน บ่เข้ามาใน เขตหมู่หนองแวงนี่ก็สิบ่ฮู้เด้ว่าร้านเราตั้งอยู่หม้องใด
เออ
เห็นว่าเข้ามาในคุ้มหนองแวงเด้อครับเด้อ หมู่สี่
ฮัลโหล อ๋อปากแคมค่ะ จ้า เอาธรรมดาหรือเอาพิเศษ จ้า จ้าจ้า จ้า จ้าเน้นเน้นเน้นปากน้ำเหรอ <laughs> จ้า จ้าโรงครัว โรงพยาบาลจ้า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  จ้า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  ค่ะค่ะค่ะ เขาลงโพสต์ไปเนี่ยลูกค้าเห็นสั่งก๋วยเตี๋ยวสองถุง
แม่นบ่ยาย
พิเศษ
อืม
นี่นี่ นี่นะซิมจะให้ซิมเบิงเนี่ยสั่งเป็นข้าวต้มโบราณสมัยบ่ค่อยมีคนเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดสืบทอดไว้ข้าวต้มหมูมันสิมาจากทาง ทางยวนหรือทางพุ่นล่ะทางมุกดาหารพุ่นแหม แต่ว่าเพิ่นมาเผยแพร่ทางเฮาเฮาก็มาเฮ็ด
ครับ อืม
เพิ่นก็สั่งเวลาเพิ่นสิไปไสอันนี้เพิ่นสิสั่ง ไปเกาหลี
ครับ
เนี่ย
อืม
มัดเสือกฟางมาจั่งซี้
ครับ
มัดเสือกฟางแกะออกมาแล้วมันก็สิเป็นไอ้
เอ๊ะไปชมหน้ากล้องครับ
เนี่ยครับข้าวต้มหมูนะจ้านี่ก็สิมีหมูมี
เต้กันไปอีกยายเออครับนั่น
เอ่อมีหมูมีถั่วเหลืองมีไอ้มีไอ้หมูสามชั้นนี่ลองซิมเบิงนี่แซ่บอะ
ครับนี่ครับ
ลองซิมเบิง
ครับนี่ครับ
นู่นทายไว้ได้
ครับผม
รับเฮ็ดรับสั่ง ก๋วยเตี๋ยวสองถุง
อืมโอ้สมชื่อครับก๋วยเตี๋ยวโอ้สมชื่อครับเป็นข้าวต้มหมูตัวนี้
ครับผม
ออกรสชาติอยู่แบบว่า ก็ยังมีรสชาติก็ยังเนี่ยหมูหมัก
หมักไอ้กระเทียมครับไอ้หมักพริกไทย
ครับคือหมัก หมัก
ห้าผักซี่
หมักกระเทียมพร้อมนะโอ้
นี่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 เฮ็ดไปเขาจะมาเอา
ครับ
ต้องไปเขาช่องฟีดให้เขาเขาจะไปเกาหลี
รสชาติก็ยังอันใส่ซาลาเปารสรสเข้มนี่
บะจางอะแม้แต่ว่าเป็นมันเป็นของอาหารลาวเฮา
อืม ออกรสก็ยังอันซาลาเปารสเข้มนะครับ <laughs> ก็ยังใส่ซาลาเปารสเข้มเนี่ย ครับเพราะว่ากับแซ่บอยู่ครับมันออกมันๆอยู่
เอาถั่วให้ติ๊กด้วยเด้อ ใจเนื้อคนเดียวสอง
อ้าวได้กินผู้เดียว มันได้แก้กินมาหมด ได้หลายสุกี้
ของผู้ใด
นี่ครับ คะน้าหมูกรอบครับ ที่ผมจะมากินสั่งกิน ซื้อน้ำเพิ่นไปกินบ้านครับผม
เอาอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จ้ารอสักครู่นะคะ
<laughs> นี่นะครับ
ไปโลด
บังรอด
อืม
คะน้าหมูกรอบ
อ่าใส่ซอสหอยใส่
ใส่หอยใส่
ผงชูรสอ่า
ผงชูรสใส่นี่ล่ะใส่กระตำเท่านี่นี่นี่ล่ะ
ครับผม
เออ
<laughs> เนี่ยนอนย่ายไหม
อืม
เออเห็ดกับเขาจังไหนเห็ดแซ่บเลยวะเฮ้ยผมงงอยู่วะ
อืม ก็
ครับ
อาชีพของเราเรารักทำดีที่สุดพอ
ครับเอองานครับ
ครับผมอาชีพที่เรารัก ใส่น้ำซุปเข้าไปหน่อยนึงหัวใจมันอยู่ตรงนี้แหละโอเค
ครับเออแต่น้ำซุปเตี๋ยวเตี๋ยวรุ่นนี่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำย่ายอยู่
ครับ
ฟังเบิ่งไทยท่านผู้ชมเบิ่งท่านผู้ชมแฮงมันบางคนมันอาจจะอยากมักก๋วยเตี๋ยวก็มี
อืม แมนก๋วยเตี๋ยวก็มีอันนี้ก็มีนี่กันคะน้าหมูกรอบครับ
ครับผมอ่า
หมูกรอบเป็นหมูกรอบผักเป็นผักครับ
ครับเป็น <laughs>
มาตรฐานสากล
ใช่ค่อนข้างที่ฝีมือคล่องเลยก็ขายมาหลายปีเนาะ
ครับผมได้อยู่กรุงเทพเป็นสิบปีแล้วครับแต่ออกจากโรงเรียนไป
เห็น ไอ้ ใส่กึกกักกึกกักเห็น เห็นอ้อเห็นอันคนกึกกักกึกกักอยู่นะที่คล่องตัวแล้ว
อืม เออ
<laughs> นี่แหละครับ เดี๋ยวห่อไปกินบ้านครับนี่แหละ สี่สิบห้าบาทพอได้ครับท่านผู้ชมครับว่านั่งกินแต่ว่ากันแค่ดาวเป็นเท่าใดย่ายห้าสิบมันบ่
เออ ห้าสิบครับ
แค่ดาวห้าสิบโอ้
หมูกรอบเป็นหมูกรอบครับบิ๊กโบจัมบะไปเลยครับ
ครับ <laughs> ครับ
อืม
<laughs> อ่าตัว
แอนที่นี่บ่ เอาเสร็จยังลูก ตามออเดอร์
ครับ
อืม
<laughs> นี่ครับโอ้ยนอนเลยนี่
นี่ข้าวต้มเดี๋ยวเขาจะแพ็คไปเมืองนอก
ข้าวต้มครับ
ข้าวต้มที่ผมกินวังหันนี่แม่นบ่
ข้าวต้มเดี๋ยวผมกินเหมือนกันครับโอ้รสชาติก็ใส่ได้ครับมันอยู่เด้ครับ ออกกันมันออกรส ส่ง แบบกระแสบอยู่ดอกครับผมก็ บอกง่ายเนาะกินเบิ่งก็คือยังใส่อันซาลาเปาใส่เข้มนี่รสชาติ <laughs> นี่ครับมากินบ้าน กินบ้าน ครับ
ฮัลโหล
ข้าวต้มครับผม
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนายเราไปส่งเขาแป๊บนึง
ครับ บรรยากาศบริเวณบ้านของเพิ่นครับนี่ บริเวณภายในบ้านของเพิ่นครับ
เขามาถ่ายรายการบ่าวกาฬสินธุ์ ร้านอาหาร
นี่ก็มอง ผัวเราอยู่ครับบ้านสั้นเดียวหลังนี้บ้านผัวดิยาย
จ้า
สั้นเดียวนี่
จ้ามีบ้านของเจ้าของนี่บ้านแม่บ้านส่วนกลาง
อันนี้เป็นบ้านอันนั้น อันนั้นเป็นว่าบ้านของเจ้าของบ้านของเพิ่น ครับ อ่า
อัดยาอัดยา
อืม อันนี้ก็เป็นบ้านแม่เพิ่นครับอันนี้หลังนี้ก็เป็นบ้านแม่เพิ่นนี่บ้านสองชั้นนะครับเนี่ย
บ่ได้ถ้าบ่สั่งบ่ได้กินเด้อ ได้มันแค่เก้าโลเอง
อ๋อสวรรค์ต้นบักนาวนะ ดกเต็มต้นเลยบักนาวนะครับท่านผู้ชม
บาบุญน่าก็เก็บมาใส่เป็น วัตถุดิบนะครับผม
เออเพิ่นว่าบักนาวเก็บมาใส่เป็นวัตถุดิบไปแล้วท่านนะในร้านอาหาร
ต้มยำต้มยำนี่ละพอได้ พอบ่ได้เปลืองแรงเดี๋ยวนี้บักนาวแพงคัก
ครับ
บักนาวหน่วยละสิบบาทปลูกไว้ได้จังหวะอยู่
ครับผมโอ้ยแม่นแม่นความว่าแหละครับเออร้านค้าบางร้านซื้ออยู่บ้านผมบ่มีขายเลยบ่มาขายเลย จักมันอึดหรือบ่อึดหรือมันแพงโพดหรือมันค่า
มันแพงไหมค่ะบ่กล้าเอาไปครับแต่ว่าเฮามีเนี่ยเฮาก็ให้ลูกค้าบักนาวเฮานี่กำลังหมดช่วงพอดีเนี่ย
ครับ แม่น ครับ
ต่อต่อยอดไป
ครับ
บักลำไยกับผุ่นเบื้องต้นบักลำไยผุ่นปีนี้ดกคัก
เห็นเด้อนี่ดู นี่บักลำไยต้นบักลำไย
อันนี้ใต้ต้นลำไย
ร้านอาหารเพิ่นอยู่ใต้ต้นบักลำไยหน้าบ้านครับ
ร้านเยนีแซ่บเวอร์
กำลังเกิดแล้วบักลำไยนี่ อีกบ่กี่เดือนก็ได้กินหน่วยดอกนี่
ครับแวะมาเด้อบ้าวกาฬสินธุ์ได้
อ๋อ ครับ เออมีโอกาสจะแวะมากินอีกดอก ผ่านมานี่ผ่านมานี่ดูอยู่ดอกยาย
ครับ
ครับ
นี่หมูกรอบก็ต้องต้มแล้วก็ผึ่งแดดเอาไว้เป็นคะน้าหมูกรอบครับ
อ๋อนี่บ่ โอ้ อืม ขอบคุณนะครับที่รับชม